โลกแห่งยานยนต์หรูหราเต็มไปด้วยนวัตกรรม ความแม่นยำและสมรรถนะ แต่วันนี้เรากำลังก้าวไปไกลกว่านั้นมาก วันนี้ไม่ใช่แค่รีวิวรถยนต์ธรรมดา แต่คือการเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวิศวกรรมเยอรมัน เทคโนโลยีไฮบริดและการออกแบบในระดับทางทหารถูกรวมเข้าด้วยกัน ขอแนะนำสุดยอดยนตรกรรมรุ่นใหม่ของเยอรมนี รถหุ้มเกราะลูกผสมสุดหรูแห่งอนาคต ที่สะท้อนพลังการปกป้องและความสง่างามได้อย่างสมบูรณ์แบบ จากภายนอกมันดูราวกับหลุดมาจากสนามรบแห่งโลกอนาคต แต่เมื่อมองใกล้ๆคุณจะเห็นว่านี่คือผลงานศิลปะแห่งวิวัฒนาการทางยานยนต์ เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียด ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดเด่นเฉพาะตัวราคาและบทสรุปของสุดยอดยานยนต์คันนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกภาพแรกที่เห็นคืออำนาจ ในรูปแบบบริสุทธิ์ยานพาหนะคันนี้ถูกออกแบบให้ทุกเส้นสายแสดงถึงความแข็งแกร่งและความแม่นยำ รูปทรงภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากทั้งยานรบล่องหนและรถสปอร์ตระดับซูเปอร์คาร์ ตัวถังผลิตจากวัสดุผสมคาร์บอนไทเทเนียม ทำให้แข็งแรงมากแต่มีน้ำหนักเบา ด้านหน้ามีไฟหน้าแบบเลเซอร์ adaptive design เฉียบคม ส่องได้ไกลและชัดแม้ในหมอกหรือควัน ช่องกระจังหน้าเป็นตาข่ายล่องหนที่ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์และซ่อนเซ็นเซอร์เรดาร์พร้อมระบบป้องกันไว้ภายใน สีดำด้านสะท้อนบุคลิก stealth ส่วนเส้นไฟเลดสีแดงวิ่งตามแนวตัวถังเหมือนเส้นพลังงาน เพิ่มความลึกลับและทรงพลังทุกเส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบมาอย่างมีเหตุผล ทั้งช่วยระบายความร้อนและเพิ่มแรงกดอากาศ ล้อขนาดใหญ่ 8 ล้อเป็นระบบขับเคลื่อนอิสระปรับแรงดันยางได้ตามสภาพถนนสามารถหมุนกลับตัวในที่แคบหรือปีนไต่พื้นที่ขรุขระได้อย่างง่ายดาย ด้านหลังมีครีบอากาศแบบ active ท่อไอเสียปรับแรงดันได้ และระบบระบายความร้อนที่ทำงานอัตโนมัติตามความเร็วและอุณหภูมิ ทุกองค์ประกอบของภายนอกคือการผสมผสานระหว่าง พลัง กับ ศิลปะ อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารคือโลกอีกใบหนึ่งทันทีที่เปิดประตูปีกระหนกขึ้นมา ภายในเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับยานอวกาศและความหรูหราระดับเรือยอชต์หน้าปัดหลักเป็นจอ OLED โค้งยาว 48 นิ้วแสดงข้อมูลครบทุกอย่างทั้งการนำทางพลังงานระบบขับเคลื่อนและสถานะการป้องกันระบบพวงมาลัยแบบ ยอคอ มีปุ่มสัมผัสพร้อมเซ็นเซอร์ชีวภาพที่ตรวจจับชีพจรและความเครียด เพื่อให้ AI ในรถปรับโหมดขับขี่ให้เหมาะกับสภาพร่างกายทันที เบาะนั่งผลิตจากหนังเมมโมรี่โฟม ปรับความแข็งได้พร้อมระบบทำความร้อนเย็นและนวดในตัวผู้โดยสารด้านหลังมีที่นั่งแบบเอนราบ พร้อมหน้าจอโฮโลแกรมส่วนตัวและระบบตัดเสียงรบกวนเต็มรูปแบบ วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีทั้งคาร์บอนไฟเบอร์ อลูมิเนียมเกรดอากาศยานและหนังอัลคันทาราคุณภาพสูงระบบไฟภายในห้องโดยสารเปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่ โหมดสบายจะเป็นสีน้ำเงิน สปอร์ตเป็นสีแดงไฮบริดเป็นสีเขียวและโหมดเทคโนโลยีจะเป็นสีขาวหลังคากระจกพาโนรามาเปลี่ยนความทึบได้ทันทีด้วยไฟฟ้า มอบทั้งความเป็นส่วนตัวและวิวที่เปิดโล่งเหนือระดับ ภายในรถคันนี้ไม่ได้แค่หรูหราแต่มันมีชีวิตที่ตอบสนองและปรับตัวให้เข้ากับผู้โดยสารทุกคน สมรรถนะคือหัวใจของรถคันนี้ใต้เกราะหุ้มหนาแน่นคือระบบขับเคลื่อนไฮบริดคู่ขนาด 4.0 ลิตร V8 Twin Turbo จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว มีกำลังรวมกว่า 1,200 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 1,800 นิวตันเมตร แม้ตัวรถจะหนักกว่า 6 ตันแต่มันสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 4.4 วินาทีระบบส่งกำลังแบบคลัตช์คู่ 8 สปีดตอบสนองฉับไวแต่ขับนุ่มเงียบเมื่อใช้ไฟฟ้าเพียวๆได้ระยะทางกว่า 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมติกปรับระดับตัวรถได้สูงสุด 30 เซนติเมตรเพื่อให้เหมาะกับสภาพถนน AI ในรถจะวิเคราะห์สภาพถนนแบบเรียลไทม์ปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับล้อทั้ง 8 เพื่อการยึดเกาะสูงสุดรถสามารถไต่เนินชันว่ายน้ำลึกได้กว่า 1 เมตร หรือขับผ่านทะเลทรายโดยไม่ลดประสิทธิภาพ ระบบเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกพร้อมการชาร์จพลังกลับเข้าสู่แบตเตอรี่เมื่อเบรกแต่ละครั้ง ผลลัพธ์คือการขับขี่ที่ทั้งดุดัน แม่นยำ และมีสมดุลเหมือนยานยนต์แห่งอนาคต ระบบความปลอดภัยคือรากฐานสำคัญตัวถังหุ้มเกราะระดับ VR10 บวกสามารถต้านกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดขนาดเล็กได้ พื้นใต้ท้องรถใช้โครงสร้างหลายชั้นเพื่อลดแรงระเบิดจากด้านล่าง กระจกกันกระสุนเกรดพิเศษทนแรงกระแทก และสารเคมีได้ถังน้ำมันปิดผนึกอัตโนมัติส่วนแบตเตอรี่ถูกป้องกันแบบแยกชั้น ระบบตรวจจับภัยคุกคามแบบ AI ใช้เรดาร์โซนาร์และกล้องรอบคันเพื่อตรวจสอบ 360 องศาหากพบภัยคุกคาม รถสามารถเปิดระบบควันบังตาปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวนหรือปล่อยแฟลร์หลอกลวงได้อัตโนมัติ ในรุ่นพลเรือนระบบเหล่านี้ถูกแทนด้วยเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะระบบช่วยหลบหลีกอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องมองกลางคืนระบบตรวจวัดชีพจรผู้ขับถ้าพบว่าเกิดอาการเหนื่อยล้าหรือหมดสติ AI จะควบคุมรถและพาไปยังจุดปลอดภัยโดยอัตโนมัติ ระบบกรองอากาศภายในเป็นระดับ CBRN ป้องกันภัยจากสารเคมีและชีวภาพได้เต็มรูปแบบ ยางรันแฟลตช่วยให้ขับต่อได้แม้ได้รับความเสียหาย และถุงลมนิรภัยอัจฉริยะ 12 จุดจะปรับแรงเปิดตามสภาพร่างกายของผู้โดยสาร ความปลอดภัยของรถคันนี้ไม่ได้แค่ป้องกันเมื่อเกิดเหตุ แต่มันคาดการณ์ล่วงหน้า เพื่อป้องกันตั้งแต่ยังไม่เกิด ต่อมาคือจุดขายเฉพาะตัวที่ทำให้รถคันนี้ไม่เหมือนใครในโลก 1. มันคือรถหุ้มเกราะไฮบริดหรูคันแรกของโลกที่ผสานความแข็งแกร่งแบบทหารเข้ากับความหรูระดับลิมูซีน 2. ระบบ AI เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับและปรับสมรรถนะให้เหมาะกับแต่ละบุคคล 3. ดีไซน์ภายนอกแนว steel luxury คือความลงตัวของความดุดันและสง่างาม 4. ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ยืดระยะทางไฟฟ้าและลดการใช้น้ำมันโดยอัตโนมัติ 5. AI ในห้องโดยสารทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัว ทั้งนำทางสื่อสารและจัดการสถานการณ์ฉุกเฉิน 6. ลูกค้าสามารถปรับแต่งได้ทุกส่วน ตั้งแต่วัสดุภายในสีระบบไฟยันระบบขับเคลื่อน 7. แม้มีกำลังและน้ำหนักมากแต่สามารถขับเงียบสนิทในโหมดไฟฟ้า และสุดท้ายคือ 8 วัสดุกว่า 90%ในรถสามารถรีไซเคิลได้แสดงถึงแนวคิดยั่งยืนแม้ในระดับยานยนต์หุ้มเกราะ ราคาคือสิ่งที่สะท้อนความพิเศษรถรุ่นนี้ไม่ได้ผลิตจำนวนมากทุกคันถูกประกอบด้วยมือในโรงงานเฉพาะทาง รุ่นมาตรฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 1.8 ล้านยูโร ส่วนรุ่นผู้บริหารพิเศษอยู่ที่ราว 2.5 ล้านยูโรสำหรับรุ่นเฉพาะทางด้านความมั่นคงหรือรัฐบาล ราคาสามารถแตะ 3.5 ล้านยูโรขึ้นไปบริการหลังการขายเป็นระดับพรีเมียม มีศูนย์ดูแลเฉพาะในเบอร์ลินมิวนิกและดูไบเจ้าของจะได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ AI ตลอดอายุการใช้งานและระบบตรวจสอบสภาพรถผ่านดาวเทียมแบบเข้ารหัส สำหรับลูกค้าระดับ VIP ยังมีบริการคอนเซียร์จตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยการเป็นเจ้าของรถคันนี้ไม่ใช่แค่ ซื้อรถ แต่คือการลงทุนในเทคโนโลยีความปลอดภัยและสถานะทางสังคม สุดท้ายคือบทสรุปรถหุ้มเกราะไฮบริดหรูจากเยอรมนีคันนี้ได้ทำลายขอบเขตของคำว่ายานยนต์หรูอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือระบบนิเวศแห่งพลังปัญญาและศิลปะภายนอกแสดงถึงความกล้าและความแข็งแกร่ง ภายในคือความหรูหราระดับสูงสุด ใต้ฝากระโปรงคือพลังมหาศาลที่ประหยัดพลังงาน ระบบความปลอดภัยนั้นเหนือกว่ารถทุกประเภทในโลก และเทคโนโลยี AI ที่เรียนรู้จากผู้ขับทำให้รถคันนี้เป็นเหมือนเพื่อนร่วมเดินทางอัจฉริยะสำหรับผู้ที่แสวงหาความปลอดภัย ความหรูหราและนวัตกรรมในระดับสูงสุดรถคันนี้ไม่ใช่แค่ฝันแต่มันคือคำประกาศของอนาคต มันพิสูจน์ว่าอนาคตของยานยนต์ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือความสวยงาม แต่มันคือความฉลาดความมั่นคง และความยั่งยืนเยอรมนีได้แสดงให้โลกเห็นอีกครั้งว่าทำไมวิศวกรรมของพวกเขาจึงยังคงเป็นผู้นำไม่เสื่อมคลาย รถคันนี้ไม่ใช่เพียงก้าวต่อไปแต่มันคือ ยุคใหม่ของการเดินทาง ที่ผสานพลังและสันติไว้อย่างสมบูรณ์ จบสคริปต์